สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าโทรทางไกลนะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้โทรมาสั่งเครื่อง แซด ที ร้อยนะครับ แซด ที ร้อยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วแล้วก็หางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ บิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับผมนี้ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับ เตรียมจัดส่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับ แซด ที รุ่นนี้เป็น แซด ที รุ่นใหม่นะครับ ถังน้ำมันนี้เป็นเหล็กแล้วนะครับ ถังน้ำมันเป็นเหล็กแล้ว ตาไฟนี่ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับ ตะแกรงเหล็กข้างนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เอ่อ เป็นรุ่นใหม่ก็คือทำมาหนากว่าเดิมนะครับ ตะแกรงฝั่งนี้ครับ เห็นนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ทำมาหนากว่าเดิมนะครับ ถังน้ำมันก็จุได้เยอะกว่าเดิมนะครับ จุน้ำมัน นี่ครับดูรอบๆครับ ช่างเรากำลังติดตั้งนะครับ ช่างด้า นี่ครับ หางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ นี่ครับ เกียร์เขาครับ เกียร์หนึ่งเกียร์ว่างนะครับ เกียร์สองเกียร์สามเอ้ยเกียร์ถอยครับผม นี่ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ แซด ที ร้อยนะครับ อยู่ในลังครับก็จะแถมเสื้อนะครับแจ็คเก็ต สีส้มนะครับ สวยงาม แซด ที แล้วก็มี เครื่องมือนะครับ ประแจนะครับต่างๆ นี่ครับลัง แซด ที ร้อย ดี ไอ Direct Injection นะครับ รุ่นนี้ Direct Injection รุ่นใหม่ ขายดีมากครับผม ลูกค้าต่างจังหวัดโทรสั่งเข้ามาเยอะนะครับ เราส่ง ทั่วไทยนะครับผม เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาฟัง ลองเครื่องฟังเสียงกันครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ นี่ครับ คูโบต้า แซด ที ร้อย ติดหางบิ๊กจิ๋วนะครับแปดแปดครับ อ่า ติดแล้วครับ เครื่องเบาดังสบายครับ เครื่องนิ่มครับผม ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ครับ นี่ครับ ช่างกำลังทดลองนะครับ ลองเครื่องลูกค้านะครับเตรียมนี่ครับ เตรียมจะส่งขึ้นรถนะครับ ส่งจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม พี่ลอยนะใช่ไหม ก็ได้ปะ อ๋อบ่ได้มีเนาะ บ่ได้ใส่อร่อยนะ นี่ครับ โอเคครับผมนี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับลูกค้าได้ก็ได้สั่ง เป็นชุดไถนานะครับชุดไถนา มีคาดโครงผานนะครับ นี่ครับชุดไถนาคาดโครงผาน แล้วก็ ลูกค้าก็สั่ง ยางหน้าแท้เพิ่มนะครับ ยางหน้าแท้เพิ่มเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก ยี่ห้อดันลอปนะครับดันลอป นี่ครับยางหน้าแท้ของเรา สุดยอดครับตัวนี้ ใช้สิบปีก็ยังจนลืมครับ นี่ครับ เครื่องเรา นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถ โทรสั่งจองหรือสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ